สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joker Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีซ่อนรายชื่อเพื่อนที่หน้าโปรไฟล์ Facebook เรานะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟซที่อัปเดตใหม่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่เฟซนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ แตะเข้าไป มาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไป เลื่อนหาคำว่าวิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ แล้วก็มาที่หัวข้อที่ 2 นะครับ ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไป ตอนนี้ผมจะตั้งเฉพาะฉันอยู่นะครับ ปกติของเพื่อนๆ มันจะขึ้นคำว่าสาธารณะนะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเราก็ปัดทิ้งนะครับ แล้วเราจะมาเช็คดูว่าเพื่อนเราที่อยู่หน้าโปรไฟล์เราหายไปหรือยัง เราจะมาเช็คพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนแรกมาที่เฟซเรานะครับ แล้วก็ค้นหาเฟซเรานะครับ แล้วก็แตะเข้าไป เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าเพื่อนเฉยๆ ตรงนี้นะครับ แต่มันจะไม่โชว์เพื่อนของเราในเฟซนะครับ คนอื่นที่ค้นหาเรา มันก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเพื่อนเฉยๆ ถ้าแตะเข้าไป มันก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ